น้องพิงไปโรงเรียนน้องพิงกินข้าวอยู่บ่ดอก แพ้ป้อนเจ้า บ่ดอกคุยยุ่ยบ่ป้อนนะคือครูล่า บ่ครูยังป้อนดอก
โคล่า
ครูล่าป้อน ครูล่าบ่
คู
ครูยัง
โคล่า
ครูล่าเสียค่าเรียนเพิ่นมานี่ เนาะเพิ่นสิมีใบ เรียบร้อยเพิ่นไปน้องเอ้ย บ่ดิโนบ่ดิโนโนโน อืม
เอ้ยดูไหม
ล้านสองว่าน้องสลาก็ไปไทยแล้วเนาะ เอฟ ซี มันก็ถามมาหลายได้เป็นจังไดน้องสลาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ ขออนุญาตเนาะน้องผิงเอาหมักฝรั่งให้ปาก เพิ่นว่าดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าดี ทางน้องสลาเนาะเพิ่นว่าดีเพิ่นว่าอยู่ได้อยู่ ก็ อ่าบางเทื่อก็สิมาตะวัดอยู่ลาวเฮาบ่บางเทื่อก็สิไปต่ออยู่ เขมรบ่หรือว่า สบายดี สบายดีนักเรียน เด้อนักเรียนมา <laughs> อ้าวถ้าโรงเรียนก่อนแม่เลยนี่มาแต่โรงเรียนบ่ลูก บ่เอามือน่ะป้ากระเป๋าไว้บ่ลูกป้า งามแท้กระเป๋านี่เพื่อฝากมาให้นี่ดุ กระเป๋า
แม่
โดย ใช่ขนมเจ้านะ
ไม่ต้องนี่
แม่นบ่ พูดไปไปแก้ตัวดู เห็นว่าขนมเจ้านะ พ่อชื่อหายเจ้าดุ
มาทำงาน
หืม ใส่แม่นว่ามีเยอะขนมนะ ใส่ เออตัว ลองดูกระเป๋าในกระเป๋านี่หั่นทั้งลูกนิสเตอร์ฝากมาให้ตอนพร้อมกับชุดเจ้าได้ดูเอ้ย หาสิใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หาสิแกะใส่ ให้พ่อให้ดู ปะปะพ่อให้เลย
พ่อ
ใช่ล่ะลองดูอ่างดูอ่างอ่างคุณยายอยู่ฝั่งไทยดูดู คุณยายน้องผิงว่าแต่โรงเรียนเด้อ
อาจารย์
เฮ้ เอากระนมไปเชื่องไว้กระเป๋าเฮ้ย เอาลงมาไว้ได้บ่ อ่า เลย อ่ะปวดนั่งพอลุงอ่อน สบายดีเด้อลุงมานั่งอยู่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย โอเคโอเค ใช้ได้หรอบ่
ได้แล้ว
เฮ้ย
กระเป๋าพี่
เฮ้ย
อาจารย์
โอ้ ไปชื่อหอยนี่ เอาเลย ฮะ ไปชื่อหอย บอกปะบอกคุณย่าอยู่ฝั่งไทยในน้องผิงมาแต่ไส
มันจะโรงเรียน
วันนี้ครูสอนยังบอกคุณยายในลูกล่ะ ครูสอนยังแน่มาเนี่ย
ฮะ เนี่ย
ยังเด้เสือนี่ยังไม่ได้ซักเลยดูเอาไว้ก่อนกินก่อนเนี่ยอ่ะโห้ย ยังไม่ได้ซักกะอยากใส่อีกเลยเสืองามเพิ่นนี่ เสือแม่ชื่อให้ อยากใส่อีกทำตัวใดเพิ่นมักก็มากมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะนี่ สุดละร้อยซาวเป็นเงินบาทเราเป็นเงินกีบกะ แสนหนึ่งพอดี โอ้ยแสนหนึ่งนี่กลัวแล้วเนาะร้อยซาวเนาะวัน แก้แท้ได้ คือสมหรอ
เข้ม
หืม
เข้ม ไปดูมากินนี่ได้ไม่ใช่เห็นเลย
อืม เอิ้นพะดุ เอิ้นปลาดุงบ่ดุ
ไปดูมากินแล้วไปดู
กินยัง
กินกินไข่เหล่า
เอิ้นคุณยายนะเอิ้นคุณยายฝั่งไทยนะดุ
ไป
คุณยายกินไข่ดาวกับน้องพิงเด้อ
ไข่เหล่าแล้วไข่น้ำพิงเกอร์
อ่ะรอดิเด้อแม่ชีถอกค่ะนี่ รอดินะเนี้ยออกมาอ้าปาก <laughs> ฮ่าฮ่า มันจังได มันบ่ลงจะบ่อ้าปากกว้างอ้าปากกว้างเลย เอาวะ
เข้ม
เกม
เมา
โอเค
เข้ม
กินเถอะดอกเอาบ่วงซักเอาดอก ม่วนบ่ไปโรงเรียนลูกล่ะ
ม่วน
ม่วนอืม ครูพาพ่อนบ่ไปนี่ดอก เออว่าซะ
โอ้ย
โอ้ย เอาแต่หาเพิ่นมาแต่โรงเรียนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนมาให้พี่น้องเอ้ย อืม นี่ได้ลูกลูกกับเอาบ่วงชักเลยลูกเบิ่ง ลูกกับตักเอาเธอน้อยๆลูกตักเอาเธอน้อยๆ ตักเอาลูกเออตักเอาเธอน้อยๆโบมเข้าบาเดียวลูกเดี๋ยวบัญชีนั่นจะกินเธอน้อยลูกหล่ะแม่ เออกินเธอน้อย คุณยายถามว่าแหนมนั่น แหนมน่ะแบบไรแหนมที่น้องพิงอยากกินกับข้าวนะลูกบ่ มันจะเป็น มันจะเป็นแท่งยาวๆ แท่งยาวๆที่แบบเพิ่น เพิ่นขายตามเซเว่นดอก แต่ว่าอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นคือกันบ่เนาะแต่ว่ามาขายนั่นเซเว่นแบบแกะแล้วก็กินเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แหนมอยู่ในถุง
แม่กินได้แม
มันสิมีถุง
่
มันจะมีถุงแล้วก็เป็นแท่งยาวๆ ตามเซเว่นเนาะ เพิ่นสิมักกินกับข้าวแต่ว่าทางสบุญก็บ่อยากให้เพิ่นกินหลายเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เด็กน้อยลำไส้บ่ดีเนาะ แต่เพิ่นมักกินกับข้าวแหนม แต่ว่าเพิ่นเอิ้นแหนมคือกันบ่
แม่อยากกินน้ำ
อืมเดี๋ยวคุณยายคุณยายถามอยู่ว่าคุณยายคอมเมนต์มาว่า น้องพิงอยากกินแหนมกับข้าวแบบไร
อยากกินน้ำ
มื่อในหัวเข้าเราบอกคุณยายเด้อบอกว่าป้าลุงดูนี่เป็นยังนี่ โอเคเดี๋ยวดูพาว่าแม่สิบอก
อยากกินน้ำ
เฮ้ย บอกเลยกะเป็นอีกเลย
อยากกินน้ำ
บืนเข้าไปซื้อเนาะ
ช่วยไหน
ซื้ออยู่เซเว่น
ช่วยไหน
เซเว่นอยู่เซโน อยู่หมองปิ้งไก่ใหญ่เซโน
อยากชื่อพี่ไก่
อยากกินไก่ได้อยากกินเซเว่นอันไหนอยากกินปิ้งไก่ได้อยากกินแหนม
อยากกินพี่ไก่
อยากกินทั้งแหนมอยากกินก็ปิ้งไก่ โอ้ยปิ้งไก่แพงแม่บ่มีเงินชื่อดอกปิ้งไก่ตัวหนึ่งแสนหาพอ
มาอ่ะมาเห็นไหม
<laughs> คนกับพ่อแม่ดอก
ไม่ขบามา
บ่นี่น่ะแม่มีเท่านี้เงินน่ะนี่นี่น่ะบ่ฮอดแสนซ้ำนี่ นี่ บ่เท่านี้ นี่น่ะ
ไม่หลายอยู่
เอ้าเอาไปด้วยมาเงินเอาไว้ดู
อ่า
เงินบ่ฮอดแสนนี่น่ะเงินเหลือเท่านี้นี่น่ะ เงินหกสิบ เออโอเคเพิ่นเห็นแล้วลูกปลาดูเห็นแล้วอ่ะนั่งลงนั่งลง อยากกินปิ้งไก่อยากกินแหนมบ่ จ่ายค่าเดียนน้องพิงระเบิดเลย จ่ายมันกินนี่หอยพี่น้องเลยเนาะค่าเดียนน้องพิงเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน แป๊บนึงเด้อแม่ไว้ในรถน่ะ เฮ้ยเห็นหน้าแม่เห็นหน้าน้องพิงแล้ว เนี่ยนะคือแกะแบบนั้นนะ บอกแกะลูกเพื่อนพืชได้ลูกโต๊ะมันมีกี่พูดนี่แกะเห็นนะลูกเด้อแกะเห็นเด้อ เดี๋ยวไปให้ชัดปากเมย์นะฮะ เนาะ อืม บ่นี่ขี้เหนียวใช่นี่ลูกละ ไอ้ขนมเจ้าหันใส่นี้ขนมเจ้านะอันนี้ขนมเจ้าใช่นี้เด็กกะขี้เหนียวถิ่มลงนี้ อืม น้องพิงไปโรงเรียนน้องพิงกินข้าวอยู่บ่ดอก ไพ่ป้อนเจ้า บ่ดอกครูยุ้ยบ่ป้อนนะคือครูล่า บ่ครูยังป้อนดอก
โคล่า
ครูล่าป้อน ครูล่าบ่
คู
ครูยัง
โคล่า
ครูล่า อืมมาป้อนเจ้าบ่ดอกบ่
แม่ขึ้นมา
ฮะ นี่ละ อืม แตกปรับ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 
อากินน้ำปีน้ำก็
มากินเด้อพี่น้องเด้อ เออใช้ให้พี่น้องให้พี่น้องกินน้ำยื่นให้เพิ่นเบิ่งในอยลูกยื่นให้ปลาดุงเบิ่งนะ เบิ่งคือหยัง
คือขนม
มันคือขนมโอ้ มากินเด้อพี่น้องเด้อ มากินกับน้องผิงตาตีบเด้อ เอิ้นเอิ้นเอิ้นป้าเลยลูกเอิ้นป้าจุดีนะ
ฮะ
นะป้าจุดีเราเบิ่งอยู่เอิ้นป้าจุดีดู ป้าเอ้ยกินขนมน้องๆผิงเด้อ กิน
เสร็จเลย
แซ่บเด้ นี่แหละไปไปเสียค่าเรียนเพิ่นมานี่ เนาะมันสิมีใบ เรียบร้อยเพิ่นพี่น้องไอ้ บ่ได้โนบ่ได้โนโนโน อืม
แม่ให้หนูหนูไหม
ล้านสอง บ่เฮ็ดดอกละเบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งนั่นนี่
แม่ให้หนูหนูไหมหนูหนูไหม
เอ้ยยังมาพี่ หมดสิครบตีนนะ
แม่หนูหนูไหม
พิงพิงพิงให้ปลาลุงเบิ่งดู พิงให้ปลาลุงเบิ่งดู
แม่แม่หนูหนูแม่ให้หนูหนู ไหม
no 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 <laughs>
แม่หนูหนูหนูให้หนูหนูหนูแม่
จะบอกดูค่ะ จะบอกดู
ให้หนู แม่
no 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 no
no
no no no นี่แปลว่าอะไรว่าเฮ็ดดิลูก เดี๋ยวครูถามคืนมาว่าน้องผิงบ่ได้จ่ายค่าเรียนนั่นนี่ จ่ายวันที่ วันที่มันก็บอกเลยเนาะ ค่าเรียนเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเลย งานสอง
ไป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 
ได้เว้ย
ไปไป ป๊าป๊า
แม่น่ะเลี้ยงเลี้ยงไอ้นั่นให้ครูได้ครูได้ชื่อกินอยู่บ่ลูก นี่ร้านสองแล้วก็ เอาอัน ค่าน้ำเพิ่นแน่เนาะค่าน้ำครูเพื่ออันแบบน้ำเย็นๆแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้โรงเรียนเก่าลงพิงแสนนึงแล้วก็ ให้อันโรงเรียนที่เพิ่นเขาเริ่มใหม่นี่แสนนึงเนาะ แล้วก็พอดีเป็นล้านสี่มื้อนี้ จ่าย ทุกวันที่สามถ้าเป็นไปได้เพิ่นบ่ให้เกินบ่ให้เกินวันที่สิบถ้าว่าหาบ่ได้ซอกบ่ได้ก็บ่ให้เกินวันที่สิบพ่อพี่น้องเลยแต่ว่าทางเฮาหัน ทุกวันที่สามเนี่ยน้องพิงตามที่ว่าตามหลักในโรงเรียนเนาะทุกวันที่สามเนี่ยต้องได้จ่ายเพิ่นพ่อพี่น้องเลย แต่กระจายไปเรียบร้อยแล้วเลยเนาะ การเงินเดือจากจ่ายวันเกิดของเพิ่นนั่นแหละเดือจากจ่ายวันเกิดแล้วก็ซื้อนม กับเงินที่ว่าทั้งพ่อและแม่เอื้อยและอ้ายเนาะ ที่เพิ่นได้ซอยคานที่เพิ่นให้ฝากมาจ้าวันเกิดให้น้องพิงนั่นแหละทางสบุญก็เก็บไว้พ่อพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ววันนี้เนาะ ทางพ่อใหญ่ใจดีแล้วก็แม่หนิงไอดิสเตอร์เอ้ยบิ้งไอเพชร แล้วก็ครอบครัวของพ่อมิ่งแล้วก็เอ้ยจูดี้เนาะที่เพิ่นฝากมา เบอร์เดย์น้องพิงกันแหละทางสบุญก็ซื้อนมแน่แล้วก็จะเป็นเกิดในเพิ่นแน่เนาะโดย เสียค่าเรียนในเพิ่นแน่ก็ได้หลายอย่างอยู่ให้พี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะที่ได้ฝากเงินฝากคำมาให้พี่น้องถ้าบ่มีทางเพิ่นซอยเข้ามากะทางเฮากะสินักน่วงเติบอยู่ให้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากขอบมกขอบใจหลายๆเนาะสาธุสาธุทุกคนเด้อให้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ เบิดแล้วเงินค่าตัวที่เพิ่นฝากมาให้ ก็ เฮาก็มีแต่ เดือนหน้าวันนี้เนาะเดือนนี้บิดไปแล้วให้พี่น้องไอ้หรือว่าสบายใจไปแล้วเนาะ อีกเดือนหน้าได้สิเป็นจังไดก็รอถ่าติดตามนำกันแหละเฮาก็หาเงินคือแบบนี้ได้ไปเสมอเนาะแต่ว่า ในครอบครัวเนี่ย ทั้งซื้อในอยู่ในกินแต่ละมื้อเขาต้องได้แวะตลาดเนาะหนึ่งแวะตลาดแล้วก็ซื้อเครื่องใช้เครื่องซอยแล้วก็ ซอย ในครอบครัวนั่นแหละให้พี่น้องเลยทั้งคุณทั้งพี่เนาะทั้งแม่สมบูรณ์แน่ทั้งป้าทั้งลุงแน่เนาะบางทีเฮามีเฮาก็ ซื้อให้เพิ่นในอยู่ในกินถ้าเฮาบ่มีเพิ่นก็บ่ว่าหรอกแต่ว่าเฮาก็อยากให้เพิ่นกินให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่นก็เป็น ญาติผู้ใหญ่เนาะทั้งป้าแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่แหละ แต่ว่าเงินค้ำก็บ่ได้ให้ดอกไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าส่วนใดทั้งสบุญก็มีแต่ได้แต่ซอยเพิ่นเรื่องในอยู่ได้กิน แต่บ่ได้ถึงว่าซุมื้อดอกในอยู่ในกินก็ บางมื้อเนาะบางมื้อก็สองสามมื้อหรือว่ามื้อต่อมื้อ ซื้อไปฝากไปต้อนหรือว่าคือทางเมเพิ่นเมกับพ่อนี่เพิ่นนอนหน้าเนาะแล้วก็มีแต่ซื้อในอยู่ได้กินแล้วก็ฝากให้ทั้งใจเย็นหรือว่าทั้งน้อง ทะเพหลานชายเนี่ยเอาไปให้ว่าน้องสลาก็ไปไทยแล้วเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายได้เป็นจังไดน้องสลาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ ขออนุญาตเนาะน้องผิงเอาหมักฝรั่งให้ปาก เพิ่นว่าดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าดี ทางน้องสลาเนาะเพิ่นว่าดีเพิ่นว่าอยู่ได้อยู่ ก็ อ่าบางเทื่อก็สิมาตะวัดอยู่ลาวเฮาบ่บางเทื่อก็สิไปต่ออยู่ เขมรบ่หรือว่าหยัง แถว หยังก็ที่สบุญเคยไปต่อดื่มเลย ดื่มเด้อเฮ้ยพี่น้องเอ้ยแถวหยังแถวเพิ่นเอิ้นว่าเขมรนี่แหละไปต่อแถวเขมรไปไปมา ไปกลับมากลับเนาะไปนำรถตู้นั่นแหละ ก็ฟังเบิ่งก่อนทางน้องน้องสลาวะเนาะ ก็ย้อนความว่าอยากได้รถจักรหลังกะรถจักรคันเก่ากะมันก็เพไปแล้วเลยอยากได้รถจักรอยากให้ เพิ่นตั้งมุกตั้งใจหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีเวียกมีงานแล้วก็ตั้งมุกตั้งใจบอกเพิ่นให้ อดทนเอาแหละว่า ก็ได้ให้เพิ่นอดเอาก่อนพี่เลี้ยงน้องพิงเนาะแต่ช่วงนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็ทั้งพี่กับสบุญก็บ่มีพี่เลี้ยงก็ส่วนหลายก็สิเป็นทั้งเสาร์เย็นเนาะเป็นน้ำทั้งเสาร์เย็นถ้าเสาร์เย็นย่างน้องเอ็มก็ แม่เสาร์เย็นก็บ่ได้เอาทั้งที่ก็สิไปให้ทั้งทั้งป้าเอ้ยของบ่ต้องมีนี่เอาเพิ่นบางทีกับบางทีก็เอาไปน้ำเป็นบางมื้อเพราะว่าเพิ่นหยุดแค่สองมื้อเสาร์อาทิตย์ไปพี่น้องเอ้ยถ้าวันธรรมดาก็ สบุญก็ไป ส่งเพิ่นไปส่งน้องๆพิงไปโรงเรียนทั้งเฮาก็สิไปเวียกไปงานเด้อสินะ ไปแต่เช้าประมาณกะว่าเพิ่นเลิกเรียนก็เฮาก็มาเอาเพิ่น แต่ไปไกลๆนี่ไปบ่ได้เนาะ ไปไกลๆหรือว่าไปนอนคืน ไปบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยทางสบุญเนาะคือพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเพิ่นก็สิฮู้ว่าเฮานี่ ไปไกลบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เริ่มต้นที่ว่าจะเห็นไอ้สาวบุญเหตุการณ์ช่วยเหลือมาแล้วก็เฮ็ด YouTube มาพ่อพี่น้องเอ้ย คือทางสบุญนี่ไปไกล หรือว่าไปนอนค้างคืนนี่บ่เคยไปนอนจักเทื่อเหตุการณ์ช่วยเหลือมานี่เนาะตั้งแต่เฮ็ดมานี่ก็เข้าปีที่สี่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ทางเบิ่งปีที่ห้าเนาะปีที่ห้าถ้าว่าทั้งพ่อแม่พี่น้องป้าดุงแล้วก็ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งพ่อและแม่เนาะที่เพิ่นได้ วางมุกวางใจให้เป็นสะพานบุญให้มาเฮาสิได้ เฮ็ดเป็นสะพานบุญฮอดเฮ็ดด้วยว่าเฮ็ด YouTube ฮอดปีที่ห้าบ่หรือว่าจังไดก็ฟังเบิ่ง ก็เฮาก็มีว่าอยากเฮ็ดงะไอ้งานเสริมไว้อยู่ให้พี่น้องเลยเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปเวียกแบบนี้ตลอดชีวิตบ่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ พอเฮาอายุหลายเฮาก็สิไปบ่ได้เนาะเฮาก็ต้องมีอาชีพเสริมหลักๆนี่คือสบุญอยาก ค้าขายไปพี่น้องเอ้ย ค้าขายตามห้าอันในเฮือนในซ่านถ้าว่าค้าขายในเฮือนในซ่านบ่ได้ก็แม่นไปรับของมาขายเทาะน้ำตตามตลาดนี่แหละเนาะ คือหน้าดูแบบนี้เป็นพวกหมักไหม้เนาะเฮาก็ไปรับหมักไหม้หรือว่าไออาจจะเป็นรับแบบของสดมาขายตามตามตลาดก็มี แบบที่นะให้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้หันยังแต่ว่าคิดวางแผนไว้ว่าทางเฮานี่สิเฮ็ดหยัง อนาคตเฮาสิเฮ็ดเวียกเสริมแบบใดเพราะว่าเฮาจึงได้อยู่รอด สิพอเพียงลำพังแบบนี้เฮาก็ พอได้กุ้มปากกุ้มท้อง แต่บ่มีเงินเก็บเนาะได้คุยกับบ่ทองมีเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ว่าอยาก หาเวียกเสริมเฮ็ดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่าจังใดก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจัง ไปหาของใหม่มาขายบ่ หรือว่า <coughs> ไปหาของสดมาขายตามตลาดนัด พวกเป็นชิ้นหมูปลาทูหมากขวดใจหรือว่าคือแบบคือทางบ่อจิตเฮ็ดแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ขายแต่ตลาดบ้านเฮาเนาะตลาดบ้านอื่นหรือว่าตามท้องตลาดที่ว่าเพิ่นขายตลาดนัดนี่เฮาก็ไป คือตอนที่ว่าทาบุญขายเครื่องนี่ก็ เวลามีงานบุญเนาะงานบุญแจกหรือว่างานบุญใหญ่ๆนี่สบุญก็สิเอาข้าวต้มขนม เอาน้ำดื่มเป็นเส้นคือเอ็มร้อยเบียร์เนาะแล้วก็น้ำบอกง่ายก็ต้มขนมมาแหละทุกอย่างให้พี่น้องไอ้ของเล่นเด็กดอกเด็กน้อยเนาะเอาไปขายย่ำบุญนี่ทุกงานบุญนี่ เฮาก็จะได้เงินขายมาเป็นก้อนนะเฮาก็ได้มีเงินเก็บ คือกำไรนี่เขาเก็บแต่ทุนนี่อันทุนนี่เขาก็ไปซื้อเครื่องโต้สิเนาะ ถ้าว่าเขาอยากได้เครื่องเพิ่มเขาก็ต้องเอากำไรนี่เอาไปซื้อก่อนกำไรพอเก็บแบบนี้ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ย ตามหลักที่สบุญมักเป็นอาชีพหลักๆเพื่อนพี่น้องคือค้าขายเนาะ ค้าขาย แต่ว่า ทั้งมัน มี อ้ายคนหนึงเพิ่นก็อยู่ ลาวนี่แหละเพิ่นว่า อยากให้ทางสบุญ เฮ็ดอัน เกี่ยวกับอันหยัง ฟาร์มไก่นะพ่อพี่น้องเอ้ยไก่ไข่อะเนาะ อยากเฮ็ดไก่ไข่แต่ว่าเฮาบ่ฮู้สูตรว่าเฮ็ดจังไดแนะนำในเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยทางศูนย์ก็มีที่อยู่ที่ตอนนึง ที่ว่าอยู่นอกพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นอกที่เคยสบุญก็เคยทายอยู่แต่ว่าที่ว่าบ่ต้องมีเพิ่นเอาต้นมะม่วงไปขายน่ะแต่อยู่ในบ้านเนี่ยแต่ว่าอยู่นอกพุ่น ว่าถ้าบ่ได้ค้าขายนี่แม่นอยากเฮ็ดฟาร์มไก่เพิ่นน่ะอยากเฮ็ดค้าขายแบบไปเอาไก่ไข่มาเฮ็ดแล้วก็ ดูแลแบบเป็นนั่น ไข่อันขาย ขายไข่มันน่ะนะพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ว่าทางเฮายังบ่เคยเฮ็ดอาชีพแบบนี้บ่ฮู้ว่า <laughs> สิไปรอดบ่หั้นนะหลักๆนี่คือเฮาเคยแต่ค้าขายหั้นนะเนาะ แต่สสบุญนั่นมักค้าขายแฮงที่สุดพ่อพี่น้องเอ้ย คืออันพอเพิ่นก็เคยถามเนาะ มีพ่อฮักคนหนึงพ่อพี่น้องเอ้ยคนคนแรกเนาะเพิ่นก็คนพ่อฮักคนหนึงแต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามดอกแต่ว่าคนคนแรกคนก่อนพุ่นเนาะบ่แม่นพ่อที่เพิ่นซื้อรถจักรให้นี่ เพิ่นก็เคยถามว่า อันลูกคือบ่ขายเครื่องต่อเนาะตอนนั้นลูกลูกก็ยังเรียกว่าทางสบุญก็ลูกน้องอันลูกยังน้อยเนาะน้องพิงนั่นแหละ จักสิดูแลลูกจักสิอาบน้ำจักสิป้อนลูกแล้วก็ ป้อนเขาลูกต้องรอถ้าคนมาเอาลูกให้แล้วก็เฮาก็ไปเฮ็ดแบบนี้นะเฮ็ดไปถ่าย YouTube แน่ หรือว่าถ่ายคลิปลง YouTube นี่แหละ มันบ่ฮู้ว่าจะเอาเวลาอะไรมาค้าขายอะนะพ่อพี่น้องเฮาก็ได้หยุดก่อนตอนนั้นเนาะ มานี่ทั้งน้องพิงเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วหรือว่าไปโรงทำโรงเรียนแล้ว หรือว่า <laughs> ใหญ่แต่ว่าค่าใช้จ่ายบัดเพิ่มบัดนี้พ่อพี่น้องเลยเนาะค่าใช้จ่ายเพิ่มจังไดค่าใช้จ่ายเพิ่มนี่คือ <laughs> ไอ้เรื่องการเรียนเพิ่นอีกเด้ตะกี้มีแต่ค่านมค่าเพิดเนาะแต่ก็ค่าน้ำคืออันน่ะเสื้อผ้าเสื้อผ้าเครื่องซักผ้าซักผ้าแหละเรียกว่าธรรมดาเนาะบัดนี้บัดมีค่านี่เพิ่มอีกแล้วบัดนี้ ถ้าเราบ่เฮ็ดอาชีพเสริมอันอาชีพเพิ่มนี่ก็ คือเฮาสิหาแต่รอถ้าแต่เงินเดือน YouTube นี่ บอกตรงๆเลยพ่อพี่น้องไอ้ทุกมื้อนี้เนาะ บ่รอด บ่รอดพ่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเฮาใช้แบบประหยัดดีๆที่ว่าอยู่แต่ในเฮือนในซ่านแบบ กินแบบ ประหยัดอดอยากแบบว่าไอ้ว่าง่ายว่า กินแบบมัน เฉพาะเฮาเนี่ยบ่ซื้อเพื่อแพร่ภายนี่ ก็อาจสิพอใช้แต่ว่าเฮานี่มีญาติพี่น้องเนี่ยเฮาก็สิแบบว่ากินไปคนเดียวมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพ่อแม่เฮาเด้แล้วก็เอ้ยน้องเด้เนาะสิกินหยังถ้าว่าเฮากินแต่คนเดียวนะ มันก็ต้องเผยแพร่นั่นแหละเผยพี่น้องสำคัญเนาะโดย ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาแต่ทำน้องผิงตาตีบ มาแต่โรงเรียนเป็นวัน ศุกร์มื้อสุดท้ายอะวัน สุดท้ายอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องไว้เนาะ ได้ถ่ายถ่ายหัวกับเพิ่นหนีเข้าในก็พอแล้ว <laughs> ดีถ่ายกันอยู่ดีๆถิ่มขนมเข้าไปในแล้วป้าเมย์นั่งคนเดียวแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยได้มีโอกาสนั่งเว้าก็ได้เว้า ว่า ที เอฟ ซี เพิ่นถามมาหลายว่าสบุญบ่มีอาชีพเสริมที่ว่าค้าขายคือคนอื่นบ่ ก็ตอนนี้ในใจตอนนี้อยากเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันต้องใช้ทุนหลายหนึ่งคือตอนนั้นหันสบุญหยุดขายแล้ววันนี้หัน ตู้เย็นเนาะตู้เย็นคนอันตู้เย็นที่สบุญถอดมาบ่ได้ใช้แต่มันบ่ได้ใช้มันก็บ่ดีเนาะตู้เย็นแช่แช่โซ่นะพ่อแม่พี่น้องตู้ตู้โซ่เนาะ กะทางอ้ายเพิ่น ถามว่าน้องเคยขายเครื่องนะตู้เย็นถอดไว้โดนๆมันก็บ่ดีหั้นนะเฮาบ่ได้ใช้งาน วันนี้ทางอ้ายเพิ่นก็ได้ขอซื้อต่อขอซื้อต่อไปให้ทางน้องน้ำ น้องน้ำบ้านโพนสว่างบ้านสร้างแก้วนะที่ว่าน้องน้ำเพื่อนเพิ่นไฟใหม่นะพี่น้องตอนนั้นน้องน้ำเพิ่นกะ สิเปิดห้านขายเครื่องนะเพิ่นบ่มีตู้แช่ของเนาะวันนี้อ้ายเราก็ได้ ว่าถามถามว่าน้องสิขายบ่ขายในราคาส่ำใดเฮาก็ได้ซื้อมาส่ำนี้แล้วเฮาสิขายส่ำนี้อ้ายสิซื้อบ่อ้ายอ้ายเราก็ได้ว่าสิซื้อให้ทางน้องน้ำเพิ่นเนาะเพราะว่าถอดไว้ตั้งแต่ปีทำบุญเฮ็ด โอ้ย ปีซื่นนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าถอดไว้คือป่านนี้เฮายังบ่ได้เสียบมันก็บ่ดีแล้วนะทางสบุญก็ได้ว่า ตั้งใจว่าขายเนาะขายให้ทั้งอายเพิ่นไปให้ทั้งน้องน้ำขายในราคาแบบ ไอ้ตอนนั้นหันปูวูเท่าไหร่สบุญจำบ่ได้แต่ขายให้ทั้งอายเพิ่นไปซอยทั้งน้องน้ำเนาะ น้องน้ำเพิ่นไปใหม่นะพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ต่อมาตู้อัน เซดิโลเนาะ <coughs> ตู้เซดิโล ตอนนี้สบุญสบุญก็ถอดมาถอดมาหลายๆปีแล้วเกือบปีแหละ ถอดแต่วันนี้ทั้งสบุญก็ถามทั้งป้าเนาะถามทั้งป้าด้วยว่าเอื้อยทั้งหมอทั้งแม่แหละถามว่าป้าเจ้าจะเอาบ่ตู้เฮามาแซ่เฮาถอดไปโดนเนี่ยมันก็แย่มันตายสินะเนาะ ป้าเราก็บอกว่าเราบ่มีทุนซื้อเครื่อง อาม่าก็เสียไฟซื้อเสียไฟซื้อก็เสียเราว่า ได้ว่าให้สบุญป้าไว้หันแดะสบุญก็ได้ยันมาตู้มันใบโดนนะบ่ได้ใช้งานมีแต่หนูยันหนูกัดสายเนาะพออยู่ในห้างพ่อพี่น้องไอ้หนูก็หลาย มานี่ก็มีต่อมาต่อมาให้พี่น้องไอ้ทาง ไอ้เอ้ยจิตเนาะแม่น้องนิงดิงนั่นแหละแม่น้องนิงนิง